ตัวนี้ครับที่เอาไปใส่เป็นยาแก้ไอ สวัสดีครับพบกับลุงหนวดสรรพยาอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ เข้ามาอยู่ในป่าตอนนี้เป็นป่าเบญจพรรณนะครับ ให้ดูเอื้อง กำลัง แทงช่อออกมาเดี๋ยวก็ออกดอกนะครับ <coughs> เป็นป่าเบญจพรรณตรงนี้ครับค่อนข้างป่าค่อนข้างจะทึบสักหน่อยหนึ่งแต่ก็มีแสงลอดลงมาได้อยู่ พอดี ในป่าแบบนี้มันจะมี สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่ชอบอยู่ในตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูพืชอื่นๆไปก่อนนะครับอย่างนี้สมัดใหญ่ใช่ไหมครับ ได้คุยกันไปแล้วสมัดใหญ่ ตัวนี้ก็จะมีเถาวัลย์หลงอยู่ตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ ให้ดูเถาวัลย์หลงหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับว่ามันคืออะไรเนี่ยครับให้ดูนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วไม่หลงป่าเลย ครับไม่หลงนะครับ เพราะถ้าใครรู้จักเถาวัลย์หลงแล้วก็จะรู้ว่าทำยังไงจะไม่หลง นะครับแล้วไปยังไงมันถึงจะหลงเวลาไป สัมผัสกับต้นนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องเถาวัลย์หลงเราจะมาคุยกันเรื่องของ อยู่ไหนล่ะ มองหาอยู่ครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้อ๋อเจอแล้วอยู่นี่เองนะครับ คือตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ที่เราจะคุยกันก็คือ เจ้าตัวนี้เองเคยเห็นหรือเปล่ารู้จักไหม นี่นะครับเขาเรียกว่า ขมิ้นต้นนะครับตัวนี้คือขมิ้นต้นนะครับอยู่ในป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าผสมผลัดใบนะครับก็ดูใบเขานะครับดูลักษณะใบ ให้ดูใบนะครับให้ดูลำต้นลักษณะลำต้น ตัวนี้นะครับนี่คือลักษณะใบของขมิ้นต้นนะครับนี่นะครับ หักซะแล้ว ขมิ้นต้นเนี่ยนะครับเราขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ ชำก็ได้นะครับชำก็ติดนะครับก็เอากิ่ง ประมาณนี้นะครับกิ่งหนุ่มเนี่ยนะครับอันนี้ยังอ่อนไปนะครับเขียวๆนี่อ่อนไป ต้นลอยประมาณสัก6 เดือนก็จะใช้ได้แล้วครับตัวนี้กิ่งนี้ ก็สามารถนำไปชำได้นะครับ เป็นพันไม้ที่เกิดในป่าเบญจพรรณหรือป่าผสมผลัดใบนะครับชื่อเขาชื่อขมิ้นต้นนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าอ่านว่านะครับ เรียกเขาว่า Mahonia นะครับ Mahonia duclouxiana นะครับ Mahonia duclouxiana นะครับอยู่ในวง Berberidaceae นะครับเป็น Berberidaceae นะครับอยู่ใน ครับ ก็สรรพคุณของเขานะครับในด้านสมุนไพรเนี่ยก็ เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการเข้ายากลุ่มยาไข้หมากไม้นะครับหรือว่าพวกไข้กาฬ รวมไปถึงแก้ดีซ่านได้ดีมากนะครับ แก้โรคดีซ่านนะครับพวกตาเหลือง ผิวเหลือง นะครับรวมไปถึงโรคตับนะครับโรคตับ นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับลำต้นเกลี้ยงเกลานะครับเขาเรียกว่าขมิ้นต้นนะครับลำต้นเขาจะมีสีเหลืองนะครับอย่างนี้ผมจะขูดให้ดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ หัวแม่มือตรงนี้ เห็นแล้วใช่ไหมเนี่ยลำต้นเขาจะมีสีเหลืองอย่างนี้นะครับ เรียกว่าขมิ้นต้นนะครับก็ เป็นสมุนไพร สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่ในป่าอยู่ใกล้ห้วยนะครับตรงนี้ลำห้วยนะครับนี่เป็นลำห้วย เขาจะชอบอยู่ใกล้ๆห้วยอย่างนี้นะครับเวลาที่เราจะไปหาไปดูว่าเขาอยู่ตรง อยู่ยังไงนะครับอยู่ยังไงแล้วเราอยากจะเจอต้นเขานะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดู ต้นที่มันชัดๆแบบนี้นะครับบริเวณนี้ถ้ามีหนึ่งต้นแล้ว ก็มีเยอะนะครับก็จะมีเยอะแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลยก็คือจะหาไม่เจอ แต่ถ้ามีแล้วก็มีเยอะเพราะว่าเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ๆของเขานะครับในกลุ่มของพวกเขา นะครับ ก็ตอนเดินเข้าไปใกล้ห้วยหน่อยหนึ่งนะครับเพราะเขาชอบอยู่ใกล้ใกล้ลำห้วยนะครับ กำลังจะเดินเข้าไปหาลำห้วยป่าจะทึบหน่อยนึงเวลาอยู่ใกล้ลำห้วยนะครับเป็นเพราะมันชื้น แล้วก็จะไม้ก็จะชื่นชอบนะครับเราก็จะมีพวก พลองเหมือดเยอะนะครับแถวนี้ นะครับ เข้ามาดูใกล้ลำห้วยหน่อยนึง ไม่รู้จะเจอไหมขมิ้นต้นอ๋อเจอแล้วนะครับ แต่ให้ดูลำห้วยหน่อยนึง อ๋อมีน้ำขังด้วยนะครับน้ำห้วยนี้มีน้ำขังอยู่น้ำใสติ้งเลย นะครับใสแก้วถ้าจะเย็นนะครับเวลาฝนตกมานี่ก็ไหลเป็น น้ำตกนะครับก็ ดูป่ากันนะครับ แล้วก็เราก็จะไปดูขมิ้นต้นนี่ไงครับตรงนี้ พุ่มใหญ่เชียวนะครับ นั่นก็คือช่อดอกที่เขาแห้งแล้วนะครับเวลาเราจะเอาไปเพาะเนี่ยเราก็จะเอาเม็ดที่จากนี่แหละครับเม็ดเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยที่เห็นไหมครับนี่คือเม็ด เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับเล็กๆอย่างนี้นะครับสำหรับขมิ้นต้นนะครับนี่ครับดูใบเขา ให้ดูใบให้ดูใบ นะครับ ลำต้นใหญ่เขาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีเพื่อนมีฝูงอยู่ เยอะๆนะครับก็จะมี ต้นผักมาดนะครับ หรือว่าต้นมะแขวนนะครับนะต้นที่มีหนามนั่นนะครับมีหนามนั่นนะ ต้นมะแขวนแล้วก็ติ้ว นี่เป็นติ้วหม่นนะครับ ไม่ใช่ติ้วส้ม แล้วก็ มีพวกเข็มขาวป่านะครับ ตัวนี้คือเข็มขาวป่านะครับ ใบมันหมดใบมันๆนี่นะครับ เข็มขาวป่าเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆเขารูปพื้นล่างก็จะมีพวก พลับพลึงพวกเฟิร์นนะครับ แล้วก็มีมะนาวป่าอยู่ด้วยนะครับ มะนาวป่าอยู่ด้วยนะครับ อันนี้คือเพื่อนของ มิตรสหายของ ขมิ้นต้นนะครับ ก็เวลาเราเข้าไปในป่าเราก็จะหาดูในลำห้วยลำธารประมาณนี้เราก็จะเจอนะครับ อยู่ใกล้ๆห้วยนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ก็ คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ขมิ้นต้นนะครับ เพราะว่ารายละเอียดไม่เยอะเนื้อหาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าก็เป็นสมุนไพรสำคัญอยู่นะครับ ในการใช้รักษาพวกโรค ไข้หมักไม้ไข้การต่างๆนะครับ ที่เป็นไข้การนะครับให้ดูกล้วยไม้มีกล้วยไม้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ 108,009 สมุนไพรไทยกับลุงหนวดสรรพยานะครับสำหรับ EP นี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ ก็ขอขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับ